ทอง สยองมาก 80,000 บาท 6 หลักไม่ไกลกว่านี้หรือไม่ ต้องวิเคราะห์ละค่ะ ไปที่สายคุณจิตติตั้งสิทธิภักดี นายกสมาคมค้าทองคำค่ะ คุณจิตติคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเอิร์ธครับ
สวัสดีค่ะ คุณจิตติคะมันสยองมาก
สวัสดีครับ
80,000 มันน่ากลัวมากเลยค่ะ
สองวันนี้ราคาผันผวนมากเลย
ค่ะ เช้านี้ออกมาหรือยังคะราคาของเช้านี้
ราคาเช้านี้ออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
78,950 78,850 ลงมา 2,550 บาทนะครับ
โอ้ลงก็ลงแรงนะคะ ลง 2,500 วัน
ลงแรงครับเมื่อวานนี้มีลงทีหนึ่งโอ้เมื่อวานนี้ลงแรงมากกว่านี้เกือบกับ 5,000 บาทต่อ1 บาทนะเมื่อวานนี้สวิงกันมากเลยนะครับ
โอ้ค่ะขอสาเหตุวิเคราะห์ให้ฟังอีกสักครั้งค่ะ ยังคงเป็นมาจากทรัมป์ไหมคะ หรือเหตุผลอะไรกันบ้าง ปัจจัยอะไร
ผมว่าก็เหตุผลมาจากทรัมป์ที่นโยบายไม่ชัดเจนแล้วก็พวกลงทุนเข้ามาเก็งกำไรในตลาดซื้อขายล่วงหน้ามันสวิงมากนะเมื่อวานนี้
อืม ค่ะ
ต่ำที่สุดคือ 5,105 เหรียญนะ
อืม
สูงสุดก็ 5,590 เหรียญนะโอสวิงตั้งหลายร้อยเหรียญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สรุปขึ้นมาวันนี้ก็ขยับขึ้นมาใหม่แต่ถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้ตอนเช้าที่เปิดมาแล้วก็อยู่ที่ ลดลงมา 2,550 บาท
อืม
ต่างประเทศก็ลงมาแล้ว โอ้ร้อยกว่า200เหรียญนะครับ
อืมค่ะ
ช่วงนี้ผมถึงบอกว่าตั้งแต่วันที่1มาถึงเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
ราคา ขึ้นมาเยอะแล้วก็ยังไม่เคยลงมาปรับฐาน
อืม
แต่ตอนนี้ก็คิดว่ามันลงมาปรับฐานเพราะว่าจริงๆมันราคาทองมาปกติมันช่วงหนึ่งแล้วขึ้นมาแล้วมันก็ต้องมีคนปรับฐานลงมานะครับเขาก็ลงมาคือจริงๆเข้ามาทำกำไรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็ถึงบอกว่า ลงทุนระยะสั้นต้องระมัดระวังกันนะครับแต่มองว่าราคาทองระยะยาว
ค่ะ อืม
ระยะกลาง ก็ยังคิดว่าคงมีโอกาสขยับขึ้นมาใหม่ระยะสั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง
อืม
เพราะว่านอกจากว่า ปกติที่นโยบายทำนี่ไม่แน่นอนแล้วก็เหตุการณ์ทั่วโลกมันภูมิรัฐศาสตร์มันทำให้เหตุการณ์มันผันผวน
ค่ะ อืม
มันก็ควรจะขึ้นนะครับแต่ว่าขึ้นผิดปกตินะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ฉะนั้นนี่นักลงทุนระยะสั้นระมัดระวังหน่อยแต่ระยะยาวมองว่า ทองคำยังมีโอกาสขยับขึ้นมาได้นะครับ
อืมค่ะนั่นแหละค่ะเมื่อวานก็เลยทำให้บรรยากาศตามร้านทองน่าจะทั่วประเทศโดยเฉพาะเยาวราชพาดหัวข่าวบอกเยาวราชแตก 80,000นี่ไม่ใช่คนเอาไปขายนะไปซื้อแห่ไปซื้อเมื่อวานยังร้านของคุณจิติเป็นยังไงคะคนแน่นเลยไหมคะ
ก็ มากกว่าปกตินะครับ
ค่ะ
แต่ก็ เมื่อวานนี้ก็มีทั้งซื้อมีทั้งขายนะครับ
อืมค่ะ
มีทั้งซื้อมีทั้งขายแต่สรุปว่าคนมาซื้อยังมีมากกว่า
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเยาวราชก็บางแห่งก็คนเยอะมากนะเพราะว่า พวกออนไลน์พวกอะไรมันก็ทำให้มันคึกคัก
อา ค่ะ
เป็นอย่างมากแต่ว่าช่วงนี้ราคาทองผันผวนนะเมื่อวานนี้ ปรับขึ้นปรับลงทั้งหมดมา60ครั้งนะมันเกือบทุก3นาที5นาทีนะมันก็มีการปรับเปลี่ยนนี่โอ้มันทำให้มันวุ่นวายพอสมควรนะครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ อืมค่ะสถานการณ์แบบนี้จากการประเมินจากการวิเคราะห์คุณจิตติมันจะเป็นไปอีกนานอีกระยะประมาณยังไงนานแค่ไหนบ้างไหมคะเนี่ยไอ้ผันผวน60ครั้งปรับขึ้นลง
ผมว่าช่วงนี้
โอ้โฮ
มันคือว่า เวลานี้นอกจากนโยบายทำภูมิรัฐศาสตร์ทำให้ราคาทองมันผันผวนอย่างนี้
ค่ะ
ทางมาลงทุนทองคำเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากพวกกองทุนนี่เข้ามาถือโอกาสเก็งกำไร
อืม ค่ะ
แล้วก็พวกแท็กออนไลน์นี่มันเยอะมากเลยทำให้ราคาทองมาสวิงเยอะๆตอนนี้
อืม อืม
ผมว่าเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ค่อยปกติซึ่ง
ค่ะ
เกิดมายังไม่เคยเห็นราคาผันผวนอย่างนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมว่าระยะสั้นอีกระยะหนึ่งเพราะว่า
เกิดมาไม่เคย ใช่ อาๆๆ
จังหวะที่เหตุการณ์ไม่ปกติอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาทำให้ทั่วโลกมันตึงทองไปทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะงั้นนี่ช่วงนี้อาจจะสักระยะหนึ่งอาจจะต้องระมัดระวังระยะสั้นที่คนมา
อา ย้ำ
คิดว่ามาเก็งกำไรระยะสั้นต้องระมัดระวังกันมากนะครับ
ค่ะ อืมค่ะเพราะก็อย่างที่เราก็เห็นว่าขึ้นมันก็ขึ้นแรงลงมันก็ลงแรงเมื่อวานลงทีเดียว5,000ก็มี
โอ้ตอนนี้ร่างทองก็ปกกลัวมัน
อา
ราคามันผันผวนอย่างนี้มันเวลา
ค่ะ
ประกาศราคาทองมันก็ยุ่งนะมันทุกๆ3นาที5นาทีมันปรับตัวไม่ทันมันก็วุ่นวายนะครับ
อืม นั่นน่ะสิ ใช่ๆค่ะระหว่างกำลังซื้ออยู่เนี่ยเอาราคาทองปรับขึ้นแล้วระหว่างกำลังซื้อยังไม่ได้จ่ายตังค์รูดบัตรเครดิตเลยเอาทองลงแล้วก็ต้องปรับให้ตามราคา
โอ้ มันวุ่นวายมาบางทีทำให้มันสับสนนะครับเพราะฉะนั้นนี่
อืม
สมาคมจะประชุมด่วนนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันยุ่งยากต้องมีมาตรการออกมาเพราะว่าการซื้อขายอย่างนี้มัน
ค่ะ อืม
นอกจากว่าความเสี่ยงสูงและร่างทองก็มีความเสี่ยงสูงเพราะว่าวอลลุ่มมันเยอะมันบางที
ค่ะ อืม
ผมนี่มันบริหารยุ่งยากพอสมควรนะครับ
ค่ะ อืมนั่นน่ะสิแต่กลับกลายเป็นว่ายิ่งราคาขึ้นคนยิ่งแห่ซื้อเพราะว่าเขาก็จะประเมินยิ่งถือระยะยาวๆไปซื้อทองเก็บลงทุนทองแบบระยะยาวๆไปยังไงมันก็แนวโน้มมันขึ้นอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้า ลงทุนถ้าเงินเย็นๆนะเป็นเงินลงทุนระยะยาวผมว่ายังไงโอกาสที่ขยับขึ้นมามีโอกาสมากนะครับ
เงินเย็นๆ ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่เก็งกำไรระยะสั้นวันต่อวันหรือว่าอะไร
อืม
อันนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าวันนึงขึ้นลงหลายพันนี่น่ากลัวนะครับเพราะว่ามันรุนแรงมากพอสมควรนะซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้
ใช่ อืม ค่ะ
ไม่เคยปรากฏมา ผมอยู่ในวงการ70 ปีแล้วไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลย
อืม ค่ะคือเมื่อวาน
เพิ่งมาทำ
ใช่ไหมเมื่อวาน
นี่มาก็ทำให้เป็นเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ
สุดยอด ค่ะโดยเฉพาะเมื่อวานเลยไหมคะเมื่อวานเป็นวันที่พีคแรงสุดสวิงเยอะสุดขึ้นลงเยอะสุดเลยเมื่อวานเลยไหมคะ29 มกรา
ครับเมื่อวานนี้ก็เยอะที่สุดนะครับแต่
อืม
2-3 วันที่ผ่านมาก็เยอะนะ
อืม
วันหนึ่ง50 กว่าครั้ง40 กว่าครั้งก็บ่อยมาก
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าช่วงนี้ไม่ค่อยปกติจริงๆนะยังไงก็แล้วแต่ผมว่าระยะสั้นอาจจะ
อืม ค่ะ นะคะเราก็เลยเตือนไว้ อืม
อีกอย่างนี้ถ้าระยะหนึ่งต้องระมัดระวังนักลงทุนอาจจะต้องคอยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเป็นการเตือนเน้นย้ำ ระยะสั้นนะแต่ว่าระยะยาวมันก็จะทยอยขึ้นทีนี้กับคำว่ามันจะไปถึง6หลัก มันน่าจะเป็นไปได้ภายในปีนี้เลยไหมคะ
ผมว่าปีนี้ก็คาดการว่า ถ้ามันปรับขึ้นมา 40% จากต้นปีนะครับ อาจจะไป 6,000 ต้นๆนะครับถ้า 6,000 เหรียญต้นๆมันก็ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนด้วยอย่างวันนี้มาส่วนหนึ่งถ้าไม่มีเงินบาทมาช่วยนะผมว่าลงมากกว่านี้เยอะนะครับ
ค่ะ อ่า
วันนี้เงินบาท อ่อนค่าลงไป20 ตังค์20 ตังค์ก็ประมาณ500
อืม
บาทแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่เงินบาทอ่อนค่าลงไปราคาทองตกต่ำกว่านี้อีก500
อืม
บาทนะครับ
อืม
บางสองส่วน
ค่ะ
ราคาทองในสปอร์ตด้วยแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ นี่ก็เป็นสถานการณ์ทองคำนะคะก็การลงทุนระยะสั้นเนาะระวังหน่อยก็แล้วกันเอาละวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณจิตติค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณจิตติตั้งสิทธิภักดีนะคะนายกสมาคมค้าทองคำนะคะทางฮั่วเซ่งเฮงก็วิเคราะห์แนวโน้มทองคำเหมือนกันนะคะบอกว่า ทองคำโลกเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นจากการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้โพสต์ข้อความบนทรุตโซเชียลเมื่อวันพุธขู่โจมตีอิหร่านด้วยกองเรือรบขนาดใหญ่หากอิหร่านไม่กลับสู่โต๊ะเจรจาเพื่อทำข้อตกลงนิวเคลียร์แต่ทางนายโมฮัมหมัดอักบาสเดผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามบอกว่าอิหร่านพร้อมควบคุมช่องแคบฮอร์มุสทั้งทางบกทะเลและอากาศและประเทศใดก็ตามที่สนับสนุนการต่อต้านอิหร่านจะถือเป็นศัตรูกับอิหร่านด้วย นี่ สัดส่วนของลูกค้าฮั่วเซ่งเฮงนะเมื่อวานเนี่ยเข้ามาซื้อ 70% เข้ามาขาย 30% ส่วนใหญ่เป็นการนำทองรูปพรรณมาเปลี่ยนเพิ่มมูลค่าเช่นจาก1บาทเป็น5บาทเพื่อสะสมทรัพย์สินในช่วงที่ราคามีแนวโน้มเป็นขาขึ้นอย่างลูกค้าประจำคนหนึ่งบอกว่ามารอคิวเป็นชั่วโมงเลย บอกว่าปกติเนี่ยออมทองผ่านแอปพลิเคชันเป็นประจำเดือนละ 4-5,000 บาทมองว่าเข้าใจง่ายกว่าการเล่นหุ้นครั้งนี้ตั้งใจมาซื้อเพิ่มและเปลี่ยนทองรูปพรรณแม้ราคาจะสูงถึง 80,000 บาทเพราะต้นทุนเดิมที่เคยซื้อไว้ไม่เกิน 30,000 บาททำให้มองว่าทุกวินาทีตอนนี้คือกำไร เชื่อว่าราคาจะพุ่งสูงขึ้นไปได้อีกจึงยอมต่อคิวเพื่อรักษาวินัยการออมและกระจายความเสี่ยง ผู้บริหารเป็นผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกฟิวเจอร์จำกัดคุณชลทิศนวลพลับบอกว่าวิเคราะห์จากทีมข่าวนะคะปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาทองคำโลกพุ่งทะยานมาจากนโยบายของทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐที่มีการออกกฎเกณฑ์และนโยบายต่างประเทศที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกจนเกิดภาวะเงินเฟ้อและค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงอย่างมากเมื่อสถานการณ์มีความไม่แน่นอนนักลงทุนและธนาคารกลางหลายประเทศจึงลดการถือครองพันธบัตรดอลลาร์แล้วหันมาลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าคงที่อย่างทองคำแทนกลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ว่ายิ่งราคาขึ้นคนยิ่งแห่ซื้อเพราะกังวลถึงความไม่แน่นอนในอนาคต ถามว่าราคาทองมีโอกาสไปถึง 100,000 บาทหรือไม่นักวิเคราะห์บอกว่าต้องจับตาไตรมาสหน้าซึ่งจะมีการเปลี่ยนตัวประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดคนใหม่หากประธานคนใหม่เดินหน้าหนุนนโยบายทรัมป์ราคาทองมีโอกาสพุ่งต่ออย่างมีนัยสำคัญหากมีนโยบายสกัดเงินเฟ้อลดภาษีดอกเบี้ยข้าวของราคาถูกลงดอลลาร์แข็งค่าขึ้นราคาทองก็อาจปรับตัวลดลงมาได้ดังนั้นแนะนำประชาชนติดตามข่าวสารเศรษฐกิจโลกอย่างใกล้ชิดก่อนตัดสินใจลงทุนในช่วงตลาดที่มีความผันผวนสูงเช่นนี้นะจ๊ะเป็นคำเตือนโอเค